ที่พี่น้องประชาชนนะคะเจอปัญหาน้ำท่วมจังหวัดปัตตานีในรอบ100 ปีในรอบ70 ปีนี่คือภาพที่ประชาชนจะต้องขนขวายในวันที่22ตอนที่มีน้ำฝนตกหนักแล้วก็น้ำถล่มลงมาน้ำป่าหลากแล้วก็ท่วมปึ๊ดแล้วก็ทุกคนต้องวิ่งหนีขึ้นหลังคาเป็นฉุกเฉินโดยกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งกระทรวงที่ดูแลกรมอุตุนิยมวิทยานั้นเป็นรัฐมนตรีที่เป็นเลขาธิการจากพรรคเพื่อไทยเป็นอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งมาจากโคราชปรากฏว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงดีซึ่งดูแลกรมอุตุนิยมวิทยาคำถามคือรัฐมนตรีชื่ออะไรกูยังจำไม่ได้ขณะเดียวกันอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาชื่ออะไรกูก็จำไม่ได้ปรากฏว่าน้ำถล่ม3จังหวัดปรากฏว่าประชาชนไม่รู้แล้วก็ไม่ได้มีการอพยพออก และปรากฏว่าทางฝั่งมาเลเซียซึ่งอยู่ใกล้ชิดติดชายแดนเขาอพยพออกไป3วันล่วงหน้าและอุตุนิยมวิทยาประเทศกูได้แจ้งใครแล้วรัฐมนตรีที่ดูแลกรมอุตุนิยมวิทยามาจากเพื่อไทยทำไมไม่พูดอะไรสักคำหนึ่ง ทำไมถึงไม่พูดอะไรสักคำหนึ่ง ทำไมถึงไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งดูซิถ้าไม่ได้พวกพี่ๆทหารพลานไปคอยดูแลฉุกเฉินพี่น้องประชาชนในยามยากลำบากที่ภาคใต้มันจะเป็นยังไงแล้วทำไมพรรคเพื่อไทยซึ่งดูแลกรมอุตุนิยมวิทยาทำไมถึงไม่แจ้งประชาชนล่วงหน้าทำไมแจ้งประชาชนล่วงหน้าแล้วประชาชนถึงไม่ทราบแล้วทำไมถึงไม่สามารถทำให้ประชาชนทราบได้แล้วตอนนี้ประชาชนเนี่ยนะคะก็เลยได้พวกพี่ๆทหารพรานพี่ๆกองทัพบกพี่ๆต่างๆเนี่ยลงไปพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคุณดูซิ นะสภาพเช่นนี้เนี่ยนะ น้ำท่วมขนาดนี้นะอยู่มิดขนาดนี้เนี่ยทหารก็จะต้องโรยตัวนะลงจากเฮลิคอปเตอร์และไปช่วยประชาชนบนหลังคาต่างๆนะแล้วก็ฉุกเฉินกันขนาดนี้เนี่ยนะคำถามก็คือว่าเรามีรัฐบาลไว้ทำไม รัฐบาลมีไว้ทำไมรัฐมนตรีมีไว้ทำไมนายกรัฐมนตรีมีไว้ทำไม และถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะลงไปในวันนี้ไม่ทันแล้วนะคะเจ้าข้าเอ้ยทำไมล่ะคุณจะต้องพูดตั้งแต่วันที่22คุณต้องแก้ไขตั้งแต่วันที่24ที่23วันนี้มันปาเข้าไปวันที่27เข้าไปแล้วแล้วคุณเพิ่งจะมาลงพื้นที่แล้วการลงพื้นที่ของคุณนั้นก็ปรากฏลงแบบ เนื่องไหมการลงพื้นที่ของคุณนั้นมันก็เป็นการลงแบบเหมือนแบบ ไปโชว์ความไฮโซของคุณอย่างเดียวอะแต่ขณะเดียวกันคุณดูทหารสิลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีแล้วทีนี้เรามีรัฐบาลไว้ทำไมเรามีปภ.ไว้ทำไมเรามีนะคะต่างๆไว้ทำไม เพราะว่าน้ำมันขึ้นฟึดวันที่22 23มันก็ขึ้นอยู่ปุ๊บวันที่24มันลงฟึบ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 ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลงแล้วนะแต่ตอนที่ประชาชนยากลำบากแสนเข็ญนั้นก็ได้พี่ๆทหารนั่นแหละนะทีนี้เข้าใจหรือยังพวกกุ๊กไก่ว่าเรามีทหารไว้ทำไมเข้าใจหรือยังกุ๊กไก่ว่ายามภาวะฉุกเฉินนั้นไม่ได้ทหารแล้วจะใช้ใครมึงใช้มึงไปแบกคนแก่ออกมาได้ไหมใช้มึงนะอีสสองคชาตเนี่ยไปแบกคนแก่ออกมาได้ไหม ใช้นะคะพวกลูกกะโหลของกุ๊กไก่ซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยไปแบกประชาชนออกมาจากหลังคาได้ไหมใช้พวกมึงได้ไหมนะพวกมึงเนี่ยนะคะสักแต่ว่าใช้โซเชียลมีเดียในการที่จะสร้างภาพสร้าง image สร้างนั่นสร้างนี่แต่ถ้าขณะเดียวกันทางเหล่าทัพทางทหารทางพี่ๆทหารพรานอะไรต่างๆเขาไม่ได้สร้างอะไรเลยนะ นะเขาไม่ได้มี propaganda อะไรต่างๆเขาไม่ได้สร้างอะไรเลยนะและภาพต่างๆเหล่านั้นประชาชนออร์แกนิกในการโพสต์คลิปในการถ่ายรูปถ่ายแสงถ่ายอะไรต่างๆเพื่อเป็นหลักฐานเขาโพสต์ของเขามาทั้งนั้นแล้วก็เป็นไวรัลออกมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดังนั้นนี่ก็ต้องรู้ไว้นะจะได้สำนึกสำเนียกบ้างนะไอ้พวกกุ๊กไก่เนี่ยนะทั้งไอ้พวกกุ๊กไก่แล้วก็ทั้งไอ้พวกโบโซ่ทั้งหลายเนี่ยนะสำเนียกบ้างเลยว่าเวลาประชาชนเดือดร้อนเนี่ยมึงดูสิเนี่ยประชาชนเนี่ยนะถ้าเกิดไม่ใช่ทหารไปนั่งแบกเด็กๆออกมาทหารไม่เอาเชือกไปขึงเนี่ยนะคะทหารที่ได้รับการฝึกมาอย่างดีร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยเวลาฉุกเฉินภัยพิบัติต่างๆก็ใช้ทหารทั้งนั้นทุกเลยตั้งแต่สมัยน้ำท่วมแต่ในสมัยไหนสมัยไหนเนี่ยมาร่วม70 ปี100 ปีแล้วเนี่ยเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกมึงนักการเมืองกะโหลกกะลาบนพวกกุ๊กไก่กะโหลกกะลาเนี่ยนะพวกมึงเนี่ยอย่าไปพูดจาอะไรมากนะชอบพูดจาดูถูกดูแคลนมีทหารไว้ทำไมนี่มึงรู้หรือยังว่ามีทหารไว้ทำไมเนี่ยมึงเข้าใจไหม นี่มีทหารไว้ทำไมไม่ได้เหมือนกับบรรดาพวกสสเขตแจ้งวัฒนะของสสกุ๊กไก่นะ ชอบถามว่ามีทหารไว้ทำไมแต่ขณะเดียวกันตัวเอง ไปช่วยประชาชนไปลงพื้นที่แล้วบอกว่าไม่ใช่หน้าที่จริงๆแล้วนะมันเป็นเรื่อง ของทางกรุงเทพมหานครไม่ใช่หน้าที่สสในการที่จะต้องไปวิทน้ำในการที่จะไปดูแลประชาชนมันเป็นเรื่องของกทมวสันจากนั้นไปปุ๊บปรากฏว่าพาพิธาลงพื้นที่แล้วน้ำก็ท่วม บางจุด และก็ไม่ท่วมบางจุดปรากฏว่า ตั้งกล้องเสร็จแล้วก็เอาตัวพิธาและตัวสส ไปยืนอยู่ตรงจุดน้ำท่วมลึก แล้วก็ท่วมจนถึงประมาณเอวแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็รายงานสดมา ออก TikTok แล้วก็ไม่แพนกล้องปรากฏพอแพนขึ้นมาอีกทีปรากฏข้างบนแห้งและอีตรงที่พิธายืนนั้นคือยืนเพื่อ แป๊บหนึ่งนะ พิธาคิโอแล้วเธอไปยืนเพื่อ เพราะฉะนั้นจำไว้นะว่าการสร้างภาพอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอดังนั้นเวลาคุณสร้างคุณก็ต้องลงไปพื้นที่ไม่ใช่ทำตัวเป็นพระเอกลิเก ไม่ใช่ทำตัวเป็นพระเอกลิเก ทำไมพูดอย่างนั้นก็มีคนเขียนเข้ามาว่าพระเอกลิเก โอเคนะควรจะต้องสร้างภาพและขณะเดียวกันระหว่างที่น้ำตกฝนตกกำลังมากๆนะคะนะ น้ำท่วมใหญ่ที่ภาคใต้อย่างหนักมากคุณรู้ไหมว่านายกรัฐมนตรีทำอะไรอยู่ ในวันที่น้ำท่วมมากๆประชาชนกำลังลำบากนายกรัฐมนตรีของประเทศกูค่ะนี่ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็กำลังโชว์ ติ้วขากางเกงขึ้น โชว์ติ้วขากางเกงขึ้นเพื่อที่จะให้เห็นถึง ถุงเท้าสองสีในวันคริสต์มาส อีฟเมื่อ24และ25เมื่อวันที่24นะแต่ขณะที่ประชาชนดูสิมิดหลังคาในวันที่นายกรัฐมนตรีควรแสดงท่าทีปรากฏนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้แสดงทีท่า ปรากฏว่า โชว์หน้าและก็โชว์ถุงเท้าโชว์ถุงท่อนถุงน่อง พออีกวันอีกแป๊บหนึ่งมาตอนเย็นใส่เสื้อสีแดง ธรรมเนียมที่ไหนก็ไม่รู้ธรรมเนียมบ้านกูก็ไม่ใช่ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์อันนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ฝรั่งท่าน